เขายอมสละที่นั่งให้หญิงตั้งครรภ์แล้วเธอก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด บนรถบัสเก่าๆคันนั้นกลิ่นเหงื่อผสมน้ำมันเครื่องลอยคลักคลุ้ง เมืองชายฝั่งบางแสนแดดร้อนแผดเผาถนนเต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงแตร เขาชายหนุ่มหน้าตาธรรมดายืนเกาะราวเหล็กเหนียวหนืบ เหงื่อไหลซึมลงคอเสื้อสายตาจับจ้องหญิงสาวท้องโตตรงหน้า เธอมองเขาด้วยแววตาแปลกๆขอบคุณเบาๆแล้วนั่งลง ที่นั่งไม้แข็งกระด้างส่งเสียงเอียดเธอวางมือบนท้องกลม เขาไม่รู้เลยว่านาทีนั้นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย รถบัสเคลื่อนตัวช้าๆเสียงเครื่องยนต์ดังครืดคราดเหมือนจะพัง ผู้โดยสารแน่นขนาดพูดคุยกันเจ้าบางคนหลับคอพับ เขาเงยหน้ามองนอกหน้าต่างทะเลสีครามระยิบระยับไกลๆ ลมร้อนพัดผ่านช่องหน้าต่างกลิ่นคาวปลาเค็มลอยมาแต่จมูก หญิงสาวคนนั้นนั่งนิ่งมือกุมท้องแน่นเกินปกติ เขาเหลือบมองเธออีกครั้งรู้สึกหนาวๆร้อนๆโดยไม่รู้ทำไม ใบหน้าเธอซีดขาวแววตาว่างเปล่าเหมือนคนไร้วิญญาณ รถจอดที่ป้ายหน้าเสียงเบรกดังแหลมแทงหูจนสะดุ้ง ผู้โดยสารบางคนลงเดินหายไปในตรอกแคบๆริมทะเล เธอยังนั่งอยู่มือขยับไปที่กระเป๋าใบเล็กข้างตัว เขาสังเกตเห็นบางอย่างโผล่ออกมาเงาเลือนรางของมีด หัวใจเขาเต้นแรงเลือดสูบฉีดขึ้นหน้ารู้สึกถึงอันตราย เธอหันมามองเขาแววตาเปลี่ยนไปคมกริบและเย็นชา เขาก้าวถอยหลังโดยสัญชาตญาณเท้าสะดุดขอบที่นั่ง รถบัสเริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้งเสียงล้อบดถนนดังกรอบแกรบ เธอลุกขึ้นช้าๆมือกำมีดแน่นเดินตรงมาหาเขา เหงื่อเย็นไหลลงหลังคอความกลัวพุ่งถึงขีดสุด เขาไม่รู้จักเธอไม่เคยเจอมาก่อนแล้วทำไมต้องเป็นเขา เธอหยุดห่างจากเขาแค่สองก้าวปากยิ้มบางๆหน้าขนลุก เสียงรอบตัวเงียบลงเหมือนโลกหยุดหมุนในชั่ววินาที เขามองเห็นหยดเลือดเล็กๆเปื้อนปลายมีดนั้น หัวสมองเขาตีกันยุ่ง ความจริงเริ่มชัดขึ้นในใจ ท้องของเธอมันดูผิดปกติเกินไปไม่เหมือนคนตั้งครรภ์ เขาเอ่ยถามด้วยเสียงสั่นเธอเป็นใครต้องการอะไร เธอไม่ตอบแค่ยิ้มกว้างขึ้นมีดในมือสั่นเล็กน้อย รถบัสเลี้ยวโค้งแรงผู้โดยสารโวยวายเสียงดังวุ่นวาย เขาฉวยโอกาสนั้นกระโจนไปที่ประตูหวังหนีให้พ้น แต่เธอเร็วกว่าขวางทางเขาไว้มือหนึ่งจับแขนเขาแน่น เล็บเธอจิกผิวเขาเจ็บแปลบเลือดซึมออกมาเป็นทาง เขาดิ้นสุดแรงแต่เธอแข็งแกร่งเกินมนุษย์ธรรมดา เธอกระซิบข้างหูเขาเสียงแหบพร่าเหมือนมาจากนรก เขาจะต้องตายเพราะเขาเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น เขางงงันสิ่งที่ไม่ควรเห็นคืออะไรเขาแค่ให้ที่นั่ง สมองเขาหมุนติ้วความทรงจำย้อนกลับไปที่ใบหน้าเธอ แววตาแรกที่เธอมองเขามันไม่ใช่ความขอบคุณ มันคือการจดจำเหมือนนักล่าพบเหยื่อที่รอคอย รถบัสหยุดกระทันหันเสียงยางลื่นถลายดังสนั่น เขาสะบัดตัวหลุดจากเธอล้มกลิ้งไปชนกำแพงรถ เธอก้าวตามมามีดในมือยกขึ้นสูงใบหน้าบิดเบี้ยว เขาเห็นเงาคนอื่นในรถเริ่มตื่นตระหนกแต่ไม่มีใครช่วย กลิ่นคาวเลือดลอยมาแต่จมูกเขาไม่แน่ใจว่าเลือดใคร ขาเขาอ่อนแรงลุกไม่ไหวความตายอยู่ใกล้แค่คืบ เธอทรุดลงนั่งคร่อมเขามือหนึ่งจับคอเขาแน่น มีดเลื่อนลงมาใกล้หน้าอกเขาหัวใจเต้นเหมือนจะระเบิด เขาร้องขอชีวิตเสียงแหบแห้งแทบไม่มีแรง เธอหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเย็นเยือกจนขนลุกซู่ รถบัสเงียบลงอีกครั้งเหลือแค่ลมหายใจเขาและเธอ เขามองเห็นรอยแผลเก่าบนแขนเธอรอยมีดตัดลึก มันบอกเล่าเรื่องราวบางอย่างที่เขาไม่อยากรู้ เธอก้มลงใกล้หน้าเขากลิ่นเหม็นเน่าจากปากเธอคลักคลุ้ง เขาจะไม่รอดแน่ถ้าไม่มีอะไรหยุดเธอตอนนี้ จู่ๆเสียงไซเรนดังลั่นไกลๆลมทะเลพัดแรงขึ้น เธอชะงักหันไปมองหน้าต่างแววตาเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนก เขาเห็นโอกาสนั้นสะบัดตัวสุดแรงดันเธอออกไป เธอล้มลงพื้นมีดหลุดจากมือกลิ้งไปใต้ที่นั่ง เขาคลานหนีไปที่ประตูรถหยุดสนิทแล้วตอนนี้ ประตูเปิดออกลมร้อนพัดเข้ามาเขากระโจนลงจากรถ เท้าสัมผัสพื้นทรายร้อนเผาหัวใจยังเต้นไม่หยุด เขาหันกลับมามองเธอยังอยู่ในรถจ้องเขาด้วยตาแดงก่ำ รถบัสเริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้งพาเธอหายไปในฝุ่นควัน เขายืนนิ่งรู้สึกถึงเลือดไหลจากแขนตัวสั่นเทา นี่ไม่ใช่จุดจบเขารู้ว่าเธอจะตามหาเขาอีก สิ่งที่เขาเห็นมันคืออะไรกันแน่ทำไมเธอถึงคลั่ง ท้องกลมๆนั้นไม่ใช่เด็กแน่นอนเขาเริ่มแน่ใจ เขาเดินโซเซไปตามถนนกลิ่นทะเลเค็มจัดขึ้นเรื่อยๆ แสงแดดสาดลงมาร้อนจนผิวไหม้แต่เขาไม่สนใจ ต้องมีคนรู้เรื่องนี้หญิงสาวคนนั้นคืออะไรกัน เขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังตามหลังหันไปไม่มีใคร หัวใจเขาจมลงความกลัวใหม่เริ่มก่อตัวในอก เรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นและเขายังไม่รู้ความจริง ข้างหน้าเขาคือป้ายรถเมล์เก่าๆเงียบสงัดและวังเวง เขานั่งลงบนม้านั่งไม้ผูมองทะเลที่เริ่มมืดลง เสียงคลื่นซัดฝั่งดังสม่ำเสมอแต่ใจเขาไม่สงบ บางอย่างในตัวเธอมันไม่ใช่มนุษย์เขาเริ่มสงสัย แล้ววันนี้เขาแค่ยอมให้ที่นั่งกับเธอเท่านั้น ทำไมชีวิตเขาต้องเปลี่ยนไปแบบนี้เขาคิดไม่ตก ลมเย็นพัดมาพาเอาความหนาวสั่นมาสู่กระดูก เขาต้องหาคำตอบก่อนที่เธอจะกลับมาอีกครั้ง เขานั่งตัวสั่นอยู่ที่ป้ายรถเมล์เก่าๆลมเย็นพัดมาจากทะเล กลิ่นเค็มของน้ำเกลือผสมกลิ่นคาวปลาเน่าลอยมาเตะจมูก แสงแดดเริ่มจางลงท้องฟ้า บางแสนเปลี่ยนเป็นสีเทาหม่น เท้าของเขาสัมผัสทรายเย็นชื้นความกลัวยังฝังลึกในอก ภาพหญิงสาวคนนั้นติดตาเขามีดในมือเธอเปื้อนเลือด เขาเอามือลูบแขนรอยเล็บเธอจิกยังเจ็บแปลบ เลือดแห้งกรังเกาะผิวกลิ่นโลหะจางๆลอยขึ้นมา เขาไม่เข้าใจเธอต้องการอะไรจากเขาทำไมเลือกเขา เสียงคลื่นซัดฝั่งดังสม่ำเสมอแต่กลับยิ่งทำให้ใจสั่น เขาลุกขึ้นเดินไปตามถนนแคบๆริมชายหาด ร้านค้าปิดเงียบแสงไฟจากเสาไฟถนนสั่นไหว เงาของเขาทอดยาวบนพื้นทรายเหมือนมีคนตามหลัง เขาหันไปมองไม่มีใครแค่ลมพัดใบไม้ไหว แต่ความรู้สึกถูกจ้องมองยังไม่หายไปจากใจ เขาต้องหาคำตอบเรื่องนี้มันแปลกเกินกว่าจะปล่อยผ่าน เขาเดินต่อไปเท้าเหยียบเปลือกหอยแตกกรอบแกรบ กลิ่นขยะจากท่าเรือใกล้ๆลอยมาพร้อมเสียงนกนางนวล เขาเห็นร้านกาแฟเล็กๆยังเปิดอยู่แสงไฟสลัวๆ ประตูไม้เก่าส่งเสียงดังเอียดตอนเขาเปิดเข้าไป ข้างในอบอุ่นกลิ่นกาแฟคู่หอมกรุ่นลอยฟุ้ง ชายแก่หลังเคาน์เตอร์มองเขาสายตาเต็มไปด้วยคำถาม เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้มือยังสั่นอยู่เล็กน้อย ชายแก่ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นดูเหมือนเจอผีมา เขาเล่าเรื่องบนรถบัสหญิงท้องมีดและเลือด ชายแก่ฟังเงียบหน้าเริ่มซีดลงทุกคำพูด เขาสังเกตเห็นมือชายแก่กำแก้วกาแฟแน่นผิดปกติ ชายแก่พูดช้าๆว่าเคยได้ยินเรื่องคล้ายกันมาก่อน มีคนเล่าเกี่ยวกับหญิงสาวท้องโตเดินวนอยู่ในเมือง เธอปรากฏตัวบนรถบัสเสมอมองหาคนที่นั่งให้เธอ เขาเริ่มหนาวในอกถามว่ามันหมายความว่าอย่างไร ชายแก่บอกว่าไม่มีใครรู้แน่แต่ทุกคนกลัว คนที่เจอเธอบางคนหายไปบางคนตายปริศนา เขานั่งนิ่งมองกาแฟในแก้วที่เย็นชืดแล้ว กลิ่นหอมของกาแฟเริ่มถูกกลบด้วยความกลัว เขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากนอกร้านหันไปมองทันที เงาคนยืนอยู่ตรงประตูแสงไฟทำให้มองหน้าไม่ชัด หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นคิดว่าเธอกลับมาแล้วแน่ ชายแก่ลุกขึ้นเดินไปดูแล้วบอกว่าแค่คนเมา เงาคนนั้นเดินหายไปในความมืดเสียงฝีเท้าจางลง แต่เขายังรู้สึกไม่ปลอดภัยหายใจติดขัดในลำคอ เขาถามชายแก่ว่ามีใครรู้เรื่องนี้มากกว่านี้ไหม ชายแก่ชี้ไปที่ท่าเรือบอกให้ไปหาคนชื่อตาเล้ง ตาเล้งรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเมืองนี้รวมถึงความลับมืด เขาเก็บคำพูดนั้นไว้ลุกขึ้นจ่ายค่ากาแฟ มือเขาสัมผัสเหรียญเย็นๆในกระเป๋าหัวใจยังเต้นแรง เขาก้าวออกจากร้านลมทะเลพัดหน้าเขาจนหนาว ถนนมืดลงเรื่อยๆเสียงคลื่นดังชัดขึ้นในหู เขาเดินไปที่ท่าเรือกลิ่นน้ำมันเครื่องลอยมาเข้มข้น เรือประมงจอดเรียงกันโยกไหวตามคลื่นเบาๆ แสงไฟจากโคมไฟเก่าส่องลงมาสะท้อนน้ำเป็นริ้ว เขาเห็นชายชราผอมแห้งนั่งอยู่บนลังไม้เก่า ผิวชายชราดำคล้ำมือหยาบกร้านจากงานหนัก เขาคิดว่านี่คงเป็นตาเล้งเข้าไปทักทายทันที ตาเล้งมองเขาด้วยตาข้างเดียวอีกข้างขุ่นมัว เขารู้สึกขนลุกสายตานั้นเหมือนมองทะลุถึงกระดูก เขาถามถึงหญิงสาวท้องโตที่เจอบนรถบัส ตาเล้งหยุดสูบยามองเขานิ่งก่อนถอนหายใจ ชายชราบอกว่าเธอไม่ใช่คนไม่ใช่ตั้งแต่10 ปีก่อน เขาแทบหยุดหายใจถามต่อว่าเธอคืออะไรกันแน่ ตาเล้งยิ้มเหยียดเผยฟันเหลืองเต็มปากหน้าขนลุก เธอคือเงาแห่งความตายเดินหาคนที่ใจดีเกินไป เขานึกถึงตอนให้ที่นั่งความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัว ตาเล้งบอกว่าเธอไม่ปล่อยใครที่เห็นความจริง ความจริงอะไรเขาถามเสียงสั่นจนแทบฟังไม่ได้ ชายชราชี้ไปที่ท้องของตัวเองแล้วหัวเราะแหบ มันไม่ใช่เด็กมันคือสิ่งที่เธอเก็บไว้ เขาเริ่มคลื่นไส้ภาพท้องกลมๆผุดขึ้นในหัว กลิ่นคาวเลือดจากรถบัสกลับมาหลอกหลอนจมูก ตาเล้งบอกให้เขาระวังเธอรู้จักหน้าเขาแล้ว เธอจะตามหาเขาจนเจอไม่ว่าจะหนีไปไหน เขายืนตัวแข็งมองน้ำทะเลสีดำสนิทด้านหน้า เสียงคลื่นดังเหมือนกำลังขู่เขาให้กลัวยิ่งขึ้น เขาถามว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ มีเหตุผลไหม ตาเล้งหยิบมีดเล็กๆขึ้นมากรีดลงบนไม้เล่นๆ ชายชราบอกว่าเธอถูกสาปจากความโกรธและเลือด เขาเริ่มปะติดปะต่อแต่ยังไม่เห็นภาพชัด ตาเล้งโยนไม้ที่กรีดแล้วลงน้ำมันจมทันที ชายชราบอกว่าเขาต้องหาความจริงเองถึงจะรอด เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ดาวเริ่มโผล่พราวเต็มฟ้า ลมพัดแรงขึ้นพาเอาความหนาวมาเกาะที่หลัง เขาได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้งคราวนี้ใกล้มาก หันไปมองเห็นเงาคนเดินช้าๆมาจากมุมมืด ตาเล้งลุกขึ้นมองไปทางนั้นแล้วหน้าเปลี่ยนสี ชายชราบอกให้เขาไปเดี๋ยวนี้อย่าโมชักช้า เขาเริ่มวิ่งขาแทบล้มเสียงฝีเท้าตามหลังดังขึ้น กลิ่นน้ำทะเลเค็มจัดผสมกลิ่นเหงื่อตัวเอง เขาวิ่งไปตามถนนแคบเงาต้นไม้ทอดยาวน่ากลัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกหายใจแทบไม่ทัน เขาหันไปมองข้างหลังเงาคนนั้นยังตามมา แสงจากเสาไฟส่องหน้าเธอชั่วครู่เขาตกใจสุดขีด เป็นเธอหญิงสาวจากรถบัสท้องยังกลมโต ตาเธอแดงก่ำมือถือมีดเล่มเดิมแน่นสนิท เขาวิ่งต่อไปข้ามสะพานไม้เก่าๆที่โยกไหว ไม้ส่งเสียงดังเอียดทุกก้าวกลัวมันจะพัง เขามองไปข้างหน้าเห็นกระท่อมร้างอยู่ไกลๆ นั่นคือที่หลบภัยชั่วคราวเขาต้องไปให้ถึง เสียงฝีเท้าของเธอดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆไม่หยุด เขารู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆที่หลังคอแล้ว หัวใจเขาหล่นวูบเธออยู่ใกล้เกินไปแล้วตอนนี้ เขาจะรอดจากคืนนี้ได้หรือเปล่าเขาไม่แน่ใจ ลมทะเลพัดแรงขึ้นคลื่นซัดดังเหมือนร้องไห้ เรื่องนี้ยังไม่จบและความจริงยังมืดมิดเขาวิ่งสุดชีวิตข้ามสะพานไม้เก่าที่โยกไหวรุนแรง เสียงไม้ดังเอียดทุกก้าวคลื่นทะเลซัดฝั่งดังสนั่น กลิ่นน้ำเค็มผสมกลิ่นเหงื่อตัวเองอบอวลในจมูก เขารู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆของเธอใกล้หลังคอ หญิงสาวจากรถบัสยังตามมามีดในมือเธอสะท้อนแสง ขาเขาแทบล้มหัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก กระท่อมร้างข้างหน้าคือความหวังเดียวของเขา เขาเหยียบพื้นสะพานพลาดเท้าสะดุดจนเกือบตกน้ำ มือคว้าราวไม้ผูได้ทันผิวถลอกเลือดซึมออก เสียงฝีเท้าเธอดังใกล้ขึ้นเขาหันมองด้วยความกลัว ตาแดงก่ำของเธอจ้องเขาท้องกลมยังน่าขนลุก เขากัดฟันลุกขึ้นวิ่งต่อไปกระท่อมใกล้เข้ามา ลมทะเลพัดแรงพัดสายเข้าตาจนแสบร้อน เขาเปิดประตูกระท่อมดังโครมกลิ่นไม้เน่าคละคลุ้ง ข้างในมืดสนิทเสียงลมหวีดผ่านรอยแตกผนัง เขาเหยียบพื้นดินชื้นเท้าเหนียวหนับจากโคลน กลิ่นคาวบางอย่างลอยมาเขาคลำหาที่ซ่อนตัว เธอมาถึงแล้วเสียงฝีเท้าดังที่หน้าประตู เขาหลบหลังกองไม้เก่าหายใจติดขัดในลำคอ ประตูถูกผลักแรงเสียงบานพับหลุดดังแกรก เธอก้าวเข้ามามีดในมือส่องแสงจากจันลางๆ เขาเห็นเงาเธอยืดยาวบนพื้นรูปทรงบิดเบี้ยว หัวใจเขาแทบหยุดเต้นรู้สึกถึงความตายใกล้มา เธอเดินช้าๆเสียงฝีเท้าดังบนพื้นโคลน เขาก้มตัวลงมองผ่านช่องไม้เห็นท้องเธอชัด มันขยับได้เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างใน เขาขนลุกซู่ความกลัวผสมความสงสัยพุ่งขึ้น เธอหยุดเดินหันหน้ามองรอบๆดวงตาค้นหา เขากลั้นหายใจมือกำไม้เก่าแน่นจนเจ็บ กลิ่นคาวเลือดลอยมาแรงขึ้นเขาเริ่มคลื่นไส้ เธอพูดเบาๆเสียงแหบพร่าดังก้องในกระท่อม เธอรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่หนีเธอไปไม่พ้น เขารู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งหัวสมองว่างเปล่า ท้องของเธอขยับอีกครั้งแรงขึ้นจนเห็นชัด บางอย่างฉีกออกจากผ้าดำและเปียกชุ่ม เขาตกใจจนเกือบร้องมันไม่ใช่เด็กแน่นอน สิ่งนั้นตกลงพื้นดิ้นช้าๆเหมือนตัวอ่อนน่าสยอง กลิ่นเหม็นเน่าพุ่งเข้ามาเขาอาเจียนเกือบไม่ออก เธอก้มมองมันหัวเราะเบาๆเสียงเย็นชืดน่ากลัว เขาตัวแข็งทื่อมองสิ่งนั้นเลื้อยไปหาเธอ มันพันขาเธอราวกับรู้ว่าเธอคือแม่ เธอลูบมันเบาๆมือเปื้อนเลือดสีดำข้น เขาเข้าใจแล้วท้องนั้นไม่ใช่ลูกแต่เป็นอะไร เธอหันมองตรงมาที่เขาตาแดงวาววับ เขารู้ว่าเธอเห็นเขาแล้วหัวใจหล่นลงตาตุ่ม เธอก้าวมาใกล้มีดในมือยกขึ้นสูง สิ่งนั้นเลื้อยตามเธอเสียงครูดพื้นดังน่าสะอิดสะเอียน เขาไม่มีทางเลือกคว้าไม้ในมือทุบไปที่เธอ ไม้กระทบไหล่เธอแรงเธอเซถลาไปข้างๆ เขากระโจนออกจากที่ซ่อนวิ่งไปที่ประตู สิ่งนั้นเลื้อยตามเขาเร็วขึ้นเขารู้สึกถึงความเย็น เท้าเขาเหยียบมันโดยบังเอิญเนื้อนิ่มเหนียวหนืบ เขาร้องลั่นความสยองพุ่งถึงขีดสุดในใจ เธอลุกขึ้นมองเขาด้วยตาเต็มไปด้วยโทสะ เขาวิ่งออกจากกระท่อมลมทะเลตีหน้าแรง พื้นทรายเย็นเฉียบใต้เท้าเขาวิ่งไม่คิดชีวิต เสียงเธอตะโกนตามหลังเสียงแหลมแทงหูเจ็บปวด เขาหันมองเธอวิ่งตามมา สิ่งนั้นเกาะขาเธอ คลื่นทะเลซัดดังขึ้นเหมือนเชียร์ให้เขาหนี เขาวิ่งไปตามชายหาดทรายเข้าปากจนขม กลิ่นคาวเลือดและสิ่งนั้นยังตามหลอกหลอน เขาเห็นโขดหินใหญ่ข้างหน้าตัดสินใจหลบหลังมัน หินเย็นและหยาบกร้านสัมผัสมือเขาเจ็บแปลบ เขานั่งลงหายใจหอบมองผ่านช่องหินเล็กๆ เธอยืนอยู่ไม่ไกลมองหาเขาเหมือนสัตว์ป่า สิ่งนั้นเลื้อยลงจากขาเธอเริ่มดมพื้นหาเขา เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงหลังความตายใกล้มา เธอเดินช้าๆมาทางเขามีดยังอยู่ในมือ หัวใจเขาเต้นดังจนกลัวเธอจะได้ยิน สิ่งนั้นเลื้อยใกล้โขดหินเขากลั้นหายใจแน่น มันอยู่ตรงหน้าเขาหันหน้ามองด้วยตาดำสนิท เขาตกใจจนตัวสั่นมันรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ เธอหัวเราะอีกครั้งเสียงดังก้องในหูเขา เธอพูดว่าหนีไม่พ้นหรอกเขาคือของเธอแล้ว เขาคิดถึงคำของตาเล้งเธอถูกสาปจริงๆ แต่สาปนั้นคืออะไรทำไมต้องเป็นเขา สิ่งนั้นเลื้อยขึ้นหินเขารู้สึกถึงน้ำหนักมัน กลิ่นเหม็นเน่าจากตัวมันพุ่งเข้าจมูกอีกครั้ง เขาคว้าหินก้อนเล็กขว้างไปที่เธอเต็มแรง หินกระทบหน้าผากเธอเลือดไหลลงมาเป็นทาง เธอสะดุ้งถอยหลังสิ่งนั้นหันไปมองเธอ เขาใช้จังหวะนั้นวิ่งออกจากโขดหินทันที เท้าสัมผัสทรายเปียกคลื่นซัดเท้าเขาเย็นเจี๊ยบ เขาวิ่งไปตามชายฝั่งมองหาที่หลบใหม่ แสงจันทร์ส่องทางให้เขาเห็นเงาเรือเก่าๆ เรือจอดลอยอยู่กลางน้ำห่างจากฝั่งไม่ไกล เขาตัดสินใจว่าต้องไปที่นั่นเธออาจตามไม่ทัน น้ำทะเลเย็นจัดถึงกระดูกตอนเขาก้าวลงไป เขาว่ายน้ำไปเรือกลิ่นน้ำเค็มเต็มปาก มือเขาคว้าเชือกเก่าๆดึงตัวขึ้นเรือได้ ไม้เรือผูกรอบแกรบกลิ่นปลาเน่าติดทั่วตัว เขานอนหงายลงหอบหายใจมองท้องฟ้าดำมืด เสียงคลื่นดังรอบตัวแต่ใจเขาไม่สงบเลย เขามองไปที่ฝั่งเห็นเธอยืนนิ่งมองเขา ตาเธอสะท้อนแสงจันทร์ สิ่งนั้นเลื้อยอยู่ข้างเธอ เธอยกมีดขึ้นช้าๆชี้มาที่เขาทางไกล เขารู้ว่าเธอไม่ยอมแพ้เธอยังต้องการเขา กลิ่นคาวเลือดจากแผลที่แขนลอยขึ้นอีกครั้ง เขานอนนิ่งคิดถึงสิ่งที่เห็นในกระท่อม ท้องของเธอไม่ใช่ลูกแต่เป็นอะไรกันแน่ ตาเล้งรู้มากกว่านี้แน่เขาต้องกลับไปถาม น้ำทะเลซัดเรือโยกเบาๆเขารู้สึกหนาวสั่น เขาได้ยินเสียงบางอย่างในน้ำหันมองทันที เงาดำๆลอยขึ้นมาใกล้เรือหัวใจเขาหล่นวูบ มันคืออะไรอีกแล้วหรือเธอส่งมันมา เรือเริ่มโยกแรงขึ้นเขาก้มมองน้ำรอบตัว บางอย่างเคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำเขาเริ่มตื่นตระหนก เรื่องนี้ยังไม่จบและมาเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมเขานอนหอบอยู่บนเรือเก่าน้ำทะเลเย็นซัดตัวสั่น กลิ่นปลาเน่าผสมน้ำเค็มฉุนจนแสบจมูก เงาดำใต้ผิวน้ำเคลื่อนไหวช้าๆรอบเรือโยกแรง เขาเกาะขอบเรือมองลงไปด้วยใจเต้นระส่ำ บางอย่างโผล่ขึ้นมาหัวเล็กๆดำเงามันวาว มันไม่ใช่ปลาตาดำสนิทจ้องเขานิ่งๆ เขาตกใจถอยหลังเท้าสะดุดไม้ผุจนเกือบล้ม เสียงคลื่นดังกลบทุกอย่างแต่ความกลัวยังชัดเจน เขาเห็นฝั่งไกลๆหญิงสาวยังยืนอยู่กับมีด แสงจันทร์สาดหน้าเธอสิ่งนั้นเลื้อยอยู่ข้างขา เรือเริ่มเอียงน้ำซัดเข้ามาเปียกขาเขาทั้งเย็น สิ่งในน้ำกระโจนขึ้นมาเกาะขอบเรือทันที เขาร้องลั่นมันเหมือนตัวที่หลุดจากท้องเธอ ผิวมันลื่นเปียกกลิ่นเหม็นเน่าพุ่งเข้าหน้า เขาเตะมันแรงมันตกลงน้ำแต่ไม่ยอมไป หัวใจเขาเต้นจนเจ็บคิดถึงคำของตาเล้ง เธอถูกสาปและนี่คือส่วนหนึ่งของคำสาป เขาคว้าไม้พายเก่าตีน้ำไล่สิ่งนั้นออกไป มันจมลงไปเงียบๆแต่เขารู้มันยังอยู่ เขามองฝั่งอีกครั้งเธอเริ่มเดินลงน้ำมา น้ำทะเลถึงเข่าเธอท้องกลมยังเด่นชัด เขาเริ่มพายเรือไม้พายกรอบแกรบในมือ กลิ่นเหงื่อผสมน้ำเค็มลอยขึ้นหายใจแทบไม่ทัน เธอเดินลึกขึ้นเรื่อยๆน้ำถึงเอวแล้วตอนนี้ เขาเห็นท้องเธอขยับอีกครั้งสิ่งใหม่กำลังมา บางอย่างฉีกออกจากผ้าเลื้อยลงน้ำทันที มันว่ายมาหาเขาเร็วและเงียบเหมือนเงาตาย เขาพายเร็วขึ้นมือเจ็บจากไม้ถลอกเลือด เรือโยกแรงคลื่นซัดน้ำเข้าปากเขาขมจัด สิ่งนั้นโผล่ใกล้เรือเขาตีมันด้วยไม้พาย มันกรีดร้องเสียงแหลมเจาะหูจนเจ็บปวด เธอหยุดเดินมองเขาด้วยตาแดงวาววับ เขาหนีมาไกลแล้วแต่ยังรู้สึกเธอใกล้อยู่ เรือชนโขดหินกระทันหันเขาล้มกลิ้งไปข้างหน้า น้ำทะเลเย็นจัดซัดตัวเขาหินขูดผิวเจ็บแปลบ เขาคลานขึ้นฝั่งทรายเปียกติดตัวเหนียวหนัก กลิ่นคาวเลือดจากแผลลอยมาเขามองไปที่เธอ เธอยังยืนในน้ำสิ่งนั้นเลื้อยกลับไปหา เขาเห็นเงาคนเดินมาจากฝั่งหัวใจหล่นวูบ เป็นตาเล้งถือมีดยาวเดินตรงไปหาเธอ เขาไม่เข้าใจตาเล้งรู้จักเธอมากกว่าที่บอก ชายชราตะโกนใส่เธอเสียงแหบดังก้องชายหาด เธอหันมองตาเล้งแววตาเปลี่ยนเป็นโกรธแค้น ตาเล้งยกมีดขึ้นเดินลุยน้ำไปหาเธอ เขาเห็นสิ่งในน้ำเลื้อยไปขวางตาเล้งทันที ชายชราตวัดมีดฟันมันขาดเป็นสองท่อน เลือดดำพุ่งกระจายกลิ่นเหม็นคละคลุ้งทั่วฝั่ง เธอกรีดร้อง เสียงดังจนคลื่นเงียบลงชั่วขณะ ตาเล้งตะโกนบอกเขาให้หนีไปเดี๋ยวนี้เลย เขาไม่รอช้าลุกขึ้นวิ่งไปตามชายหาด เท้าเหยียบเปลือกหอยแตกทรายเข้าตาจนแสบ เสียงตาเล้งตะโกนตามหลังแล้วเงียบไปกระทันหัน เขาหันมองเห็นตาเล้งล้มลงในน้ำนิ่งๆ เธอยืนเหนือร่างเขามีดในมือเปื้อนเลือดแดง เขาใจสลายแต่ต้องวิ่งต่อขาแทบไม่มีแรง เขามาถึงถนนเก่าเห็นไฟจากบ้านหลังเล็ก กลิ่นควันไม้ลอยมาเขากระโจนเข้าไปในบ้าน ชายหนุ่มในบ้านตกใจมองเขาด้วยความงง เขาเล่าเรื่องทั้งหมดหญิงท้องมีดสิ่งนั้น ชายหนุ่มหน้าซีดคว้าโทรศัพท์กดหาตำรวจ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังใกล้บ้านหัวใจหยุดเต้น เธอมาถึงแล้วยืนอยู่นอกหน้าต่างมองเขานิ่ง มีดในมือเธอเปื้อนเลือดตาแดงก่ำหน้าสะพรึง ชายหนุ่มร้องลั่นวางโทรศัพท์ลงมือสั่นเทา เขาเห็นท้องเธอขยับอีกครั้งสิ่งสุดท้ายออกมา มันใหญ่กว่าเดิมดำและเงามันเลื้อยเร็ว สิ่งนั้นทุบหน้าต่างแตกกระจกกระจายเต็มพื้น กลิ่นคาวเลือดผสมไม้เน่าพุ่งเข้ามาในบ้าน เขาคว้าเก้าอี้ขว้างมันมาล้มแต่ไม่ตาย เธอก้าวเข้ามาในบ้านมีดายกขึ้นพร้อมฆ่า เขาไม่มีทางหนีแล้วทุกอย่างจบลงที่นี่ ชายหนุ่มวิ่งไปหยิบมีดในครัวหวังสู้กลับ แต่เธอเร็วกว่าฟันมีดลงที่ไหล่ชายหนุ่ม เลือดพุ่งกระจายกลิ่นโลหะเต็มบ้านทันที เขาคว้าโคมไฟเก่าโยนไปที่หัวเธอเต็มแรง โคมแตกกระจายเธอเซถลาไปชนผนังแรง สิ่งนั้นเลื้อยมาหาเขาเขาเหยียบมันเต็มเท้า มันกรีดร้องเขารู้สึกถึงเนื้อนิ่มๆแตกเล็ก เธอเงยหน้ามองเขาปากยิ้มแปลกๆหน้าขนลุก เธอพูดคำสุดท้ายเขาคือคนที่เธอรอมา เขาไม่เข้าใจถามว่าเธอหมายถึงอะไรกัน เธอชี้ที่เขาแล้วล้มลงนิ่งไปทันที ท้องของเธอฉีกขาดเลือดดำไหลนองพื้น สิ่งในท้องตายหมดแล้วเสียงกรีดร้องเงียบลง เขาเดินไปดูใกล้ๆมองหน้าเธอชัดๆ หัวใจเขาหยุดเต้นใบหน้าเธอเหมือนเขาแปะ เหมือนมองกระจกเหมือนฝาแฝดที่เขาไม่รู้จัก ชายหนุ่มที่บาดเจ็บลุกขึ้นมองด้วยความตกใจ เขาเริ่มจำได้แม่เคยเล่าว่า เขามีพี่สาว พี่สาวที่หายไปตั้งแต่เด็กไม่มีใครพบ เธอถูกสาปจริงๆ จากครอบครัวที่ทิ้งเธอ เขาเข้าใจแล้วเธอตามหาเขามาทั้งชีวิต ที่นั่งบนรถบัสคือการทดสอบสุดท้ายของเธอ เธอต้องการให้เขาเห็นต้องการแก้แค้นครอบครัว สิ่งในท้องคือความโกรธที่เธอเก็บไว้นาน เขาให้ที่นั่งเธอจึงกลายเป็นเป้าหมายสุดท้าย เขานั่งลงข้างร่างเธอน้ำตาไหลเงียบๆ กลิ่นเลือดและความตายลอยรอบตัวเขาเต็มไป เสียงไซเรนดังใกล้มาตำรวจกำลังจะถึง ชายหนุ่มมองเขาด้วยความสงสารแต่ไม่พูด เขาได้ยินเสียงคลื่นจากไกลๆยังดังอยู่ ลมพัดเข้ามาพาความหนาวมาก่อนในใจ เขาเป็นคนฆ่าพี่สาวตัวเองโดยไม่รู้ตัว เรื่องนี้จบลงแล้วแต่ใจเขาไม่เคยสงบ ทุกอย่างเริ่มจากที่นั่งนั้นบนรถบัสวันนั้น ความใจดีของเขานำมาซึ่งฝันร้ายสุดท้าย เขามองร่างเธอครั้งสุดท้ายก่อนตำรวจเข้ามา ท้องฟ้าบางแสนเริ่มสว่างแต่มันมืดสำหรับเขา เรื่องราวนี้คือคำสาปที่เขาแบกไว้ตลอดไป เขาไม่เคยรู้เลยว่าพี่สาวรอเขาอยู่จริงๆ